เกาเหลา มีลูกชิ้น นี่ค่ะ มีลูกชิ้นแล้วก็หมูชิ้น แล้วก็จะเป็น ซี่โครงหมูนะคะ แล้วก็มีเล้งค่ะ อันนี้เป็นเกาเหลาเพื่อสุขภาพ อันนี้เป็นซุป แล้วก็จะมีนี่เลยค่ะ ผักจานนี้ จะเป็นโหระพากับ ผักสลัด
A few moments later.
หมดแล้วค่ะ อร่อยมาก อิ่มอร่อย ได้โปรตีนแล้วก็วิตามิน